ถึงสักทีเพชรบูรณ์บ้านชูใจ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองมะขามหวานนะจ๊ะปิติ เย
เย้
้
ดีใจจังเลยนะที่ได้มาเที่ยวบ้านเธอ สถานที่ท่องเที่ยวที่เนี่ยดูดิ สวยมาก บรรยากาศก็ดี ดูสิ นักท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แสดงว่าชาวบ้านที่เนี่ยก็ต้องมีรายได้ดีแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ ทางอบตที่บ้านของฉันน่ะเขาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว ฝึกอาชีพให้ชาวบ้านทำสินค้ามาขาย และยังสนับสนุนงานบริการด้วยนะ ฝึกให้ทำอาหารของที่ระลึกมาขายให้นักท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มรายได้ให้ตัวเองด้วยแหละ นี่แหละจ้ะที่สำคัญ เราต้องไม่เห็นแก่เงินซื้อเสียง บ้านเมืองของเราจะพัฒนาได้ก็ต้องมีผู้นำชุมชนที่ดี แล้วท้องถิ่นก็มีหน้าที่หลักในการดูแลเรื่องน้ำไหลไฟสว่างทางดี และยังมีหน้าที่ในด้านอื่นๆด้วยนะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อยากให้ท้องถิ่นของเราอ่ะมีแบบนี้บ้างจังเลยนะ
นี่ไงปิติ ทุ่งกังหันลมที่เราบอกอะรู้ไหมว่าท้องถิ่นของเราอะเขาสนับสนุนให้เอกชนช่วยกันพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้ท้องถิ่นเกิดรายได้ แล้วก็นำรายได้นั้นอะมาดูแลคนในท้องถิ่น
อื้อหือ ผู้นำที่เนี่ยมีความคิดในการพัฒนาท้องถิ่นดีมากๆเลยนะ อย่างเงี้ยเราต้องไปบอกต่อแล้วแหละว่า หากเราอยากได้คนดีมาเป็นผู้นำของบ้านเรา เราควรเลือกคนดีไม่ซื้อเสียง คนที่ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวมมาเป็นตัวแทนของพวกเรา
นี่แหละที่สำคัญ เราต้องไม่ขายเสียง ถ้าเกิดปิติพบเห็นคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะต้องรีบแจ้งกกตเลยนะ พวกเราอะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพื่อที่บ้านเมืองของเราอะจะได้เจริญ เราก็จะได้ประโยชน์ล้นๆเลยนะ